หาดจอมเทียน ตั้งอยู่ทางทิศใต้อยู่ห่างจากตัวเมืองพัทยาประมาณ สี่ กิโลเมตร ชายหาดมีความยาว หก กิโลเมตร มีถนนที่ร่มรื่นเลียบชายหาดโดยตลอด หาดจอมเทียนเป็นหาดที่เงียบสงบ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนิยมเดินทางไปพักผ่อน เล่นน้ำและกิจกรรมกีฬาทางน้ำ การเดินทางสู่หาดจอมเทียน รถยนต์ส่วนบุคคลจากกรุงเทพมหานครใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สาม ถนนสุขุมวิทผ่าน อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ไปประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรจะถึงตัวเมืองพัทยาให้ขับรถตรงผ่านแยกพัทยาใต้ไปอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร จะพบกับทางแยกอีกแห่งและป้ายบอกทางไปหาดจอมเทียน ขับรถเลี้ยวขวาไปตามป้ายบอกทางดังกล่าวแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ จนสุดถนนก็จะถึงริมชายหาด รถประจำทางมีรถปรับอากาศจากกรุงเทพ หาดจอมเทียนกรณีพักอยู่ในย่านตัวเมืองพัทยาสามารถขึ้นรถสองแถวสายรอบเมืองพัทยามาลงที่หาดจอมเทียนได้